สวัสดีจากวอชิงตันค่ะ นุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวน้ำหอมตัวแรกของ Kenzo กันเลยค่ะ ชื่อว่า Flower edp นะคะ กลิ่นนี้ Request โดยน้องอิงฟ้าค่ะ ขวดน่ารักมากๆ กลิ่นนี้นี่คิดมาตั้งแต่ปี สองพัน แล้วค่ะ นุ้ยจำได้เลยว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ฮิตมากๆ เพราะทุกครั้งที่นุ้ยซื้อพวก cosmetic หรือว่าน้ำหอมเนี่ย นุ้ยก็จะได้ sample มาเนี้ยนุ้ยจำไม่ได้ว่านุ้ยได้ sample นี้มานานเท่าไหร่แล้วนะคะ แต่ได้มานานมากแล้วและไม่เคยใช้ คิดโดย perfumer ชื่อดังเลยนะคะ คือคุณอัลเบอร์โต โมริล่าค่ะ โน้ตของเขามีอะไรบ้าง มีส้ม black currant นะคะ แล้วก็ hawthorn hawthorn เนี่ยเขาบอกว่ากลิ่นจะคล้ายๆอัลมอนด์ค่ะ แต่ว่าในน้ำหอมจะสังเคราะห์ขึ้นมาเพื่อเพิ่มความสดชื่น sparkling and freshness นะคะเขาสดชื่นสดใสอะไรเงี้ย แล้ว middle note จะมีกุหลาบ violet นะคะเอ่อ jasmine มะลิ opoponax นะคะ opoponax เขาบอกว่ากลิ่นจะเหมือน myrrh ค่ะ ซึ่งเป็นเรซินชนิดหนึ่งให้ความรู้สึกหวานเหมือน honey นะคะ แล้วก็ smoky powdery balsamic balsamic จะออกอมเปรี้ยวนะคะ และ base จะเป็น incense musk และ vanilla ค่ะ มีส้มและมีกลิ่นกลิ่นหนึ่งที่บรรยายยากมาก เหมือนหนังปลอมที่หอมอะ เขียวๆหน่อยนึง เออ มันเหมือนอะไรเดีย มันเหมือนหนังปลอมที่เป็นพลาสติก ผสมกับความเขียวแต่ออกมาแล้วหอม <laughs> นะคะ แล้วก็มีกลิ่น fruity ของ blackcurrant ด้วย แต่ว่ากลิ่นที่นำเนี่ยจะเป็นส้มที่นวลๆนะคะ กับผสมไอ้กลิ่นที่นุ้ยบอกเนี่ย ตอนเปิดนุ้ยค่อนข้างชอบ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ค่อนข้าง powdery แล้วจะ powdery แป้งๆไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าชอบกลิ่นแนวแป้งๆเนี่ย กลิ่นนี้อาจจะเป็นกลิ่นที่เพื่อนๆชอบก็ได้ค่ะ ราคาไม่แพงนะ สามสิบมิลลิลิตร หกสิบสอง เหรียญ ห้าสิบมิลลิลิตร แปดสิบเจ็ด เหรียญค่ะ และ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร หนึ่งร้อยสิบสอง เหรียญค่ะ นี่ผ่านมาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เขามีความ powdery มากขึ้นค่ะ และมีกลิ่นความ green ที่ออกแนว metallic นิดๆ spicy หน่อยๆ ค่ะ ก็แปลกดีนะ อันนี้แล้วแต่คนชอบ บวกกับกลิ่นดอกไม้สีม่วง โดยรวมแล้วนี่ก็ค่อนข้างโอเคกับกลิ่นนี้ หวานไม่มาก powdery ยังไม่มากในช่วงนี้นะคะ ยัง powdery ในช่วงที่โอเคอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าดมใกล้ๆแล้วสูดหายใจเข้าไปลึกเนี่ย อันนี้จะเริ่มแสบจมูก แต่ปกตินี่คิดว่าก็เราคงแค่ดมห่างๆ เอ่อ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ไม่ได้มีการฟุ้งกระจายเลยนะคะ ตั้งแต่แรก ตอนนี้ผ่านมาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ กลิ่นเขาจะเหมือนแป้งเด็กนะนุ้ยให้สามีนุ้ยดมเขาก็คำแรกเลย แป้งเด็ก คือมันจะมีความเป็นวานิลาค่อนข้างชัดนะคะนุ้ยว่าที่นำที่สุดเนี่ยจะเป็นวานิลาผสม incense ผสมความเป็น balsam อมเปรี้ยวนิดๆจะทำให้นึกถึงน้ำหอมโบราณหน่อยๆ คือมันก็ยังหอมอยู่นะ แต่ว่าต้องเป็นคนชอบกลิ่นน้ำหอมในแนวแป้งเด็กโบราณนิดนึง ต้องแล้วแต่คนชอบเลย คือถ้าจะให้นุ้ยแนะนำน้ำหอมแนวแป้งเด็กที่ดูทันสมัยหน่อยนึงอะค่ะ นุ้ยคงแนะนำ Prada Infusion Iris อะค่ะ แต่ว่ากลิ่นจะไม่ติดทน หรือว่า Amouage Dia ค่ะ เป็นแนวแป้งเด็กที่สะอาดแล้วก็เบาเนาะ อันนี้จะเป็นแป้งเด็กแนววินเทจนิดนึง ซึ่งแล้วแต่คนชอบเลยนะเออก็ไม่ได้ดมยากค่ะ สำหรับนุ้ยนุ้ยไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่นะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะดูไม่ค่อยทันสมัยเท่านั้นเองนะคะ และเป็นกลิ่นแป้งเด็กที่ติดผิวดีมากๆนะ ได้ถึง แปด ชั่วโมงเลยค่ะ แบบสะอาดสบายๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ กลิ่นนี้เด็กมหาลัยก็ใช้ได้ค่ะ คือแป้งเด็กอันนี้นุ้ยไม่แนะนำให้เด็กมัธยมเพราะรู้สึกว่ามันดูผู้ใหญ่ นี่ก็แล้วแต่ชอบเลยนะสุภาพนะคะ ใช้ไปทำงานได้เลยนะ หรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันยกเว้นงานหรูหรานะคะ ให้ความรู้สึกสะอาดสบายๆนะ ผู้หญิงและผู้ชายใช้ได้เลยนะคะ ลองเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย